สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบทั้งช่องหวยดังเลขเด็ดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกะวันนี้แอดก็จะมาคำนวณสูตร3น้อยให้ทุกท่านได้ส้มพ่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ของหวดวันที่3ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเด้อค่ะแอดได้คำนวณไว้แล้วเนาะแต่แอดก็บ่ได้อัดวิดีโอลงให้ทุกท่านได้ส้มเนาะค่ะ เพราะว่าแอดติดธุระเร่งด่วนเนาะค่ะเนาะผลคำนวณหวยเมื่อวานนี้เข้าเด้อค่ะพี่น้อง3น้อยเนาะค่ะเนาะ ผลปรากฏว่าเข่า2น้อยเนาะค่ะ คือน้อย ปกติเนาะค่ะ925 91แล้วก็เข่าน้อย VIP 751เด้อค่ะ ผลคำนวณของแอดได้ เด่นหาเนาะค่ะเนาะสุดเด่นสุดเน้นหา115เนาะค่ะ แล้วก็เข่า25เนาะค่ะเนาะผลปรากฏว่าเข่าน้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP กับเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เอาลงให้ทุกท่านได้คำนวณไว้แล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้เอาลงให้ทุกท่านได้ดู เพราะว่าแอดก็ได้ติดธุระจำเป็นเร่งด่วนเนาะค่ะก็เลยบ่ได้อัดวิดีโอวันนี้แอดก็ได้ คำนวณต่อเนื่องให้ทุกท่านเฮาได้ส้มกันเนาะค่ะเนาะ เน้นย้ำเด้อค่ะเด้อการคำนวณแต่ละครั้งเป็นแค่แนวทางให้ทุกท่านได้เอาไว้ เป็นแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะการคำนวณก็อาจจะมีเขามีหลุด เยอะกว่าแม่ลูก ก็จะได้เด่น6เนาะค่ะ ถ้าลบมานี่เด่น6เด่นหาเหมือนเดิมเนาะค่ะ จับคู่ก็จะได้68 68 69 60 61 62 63จับคู่เด่นก็จะได้5 8 5 9 5 0 5 1 5 2และ53เด่นเนาะค่ะเนาะ เด่นเม็ดเดียว6เด้อค่ะเน้นวิ่งลูดเม็ดเดียวคือ6เนาะค่ะ ตัวล่อง หาเนาะค่ะ ล่องเนาะค่ะเนาะ ตัวล่องคือหาเด้อค่ะ ชุดเน้นของแอดก็มี 52 53 62 61 63 และ 69เนาะค่ะ ชุดสามตัว 661 662 663 มีแค่นี้ละค่ะ กา ได้ชุดเด่นวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะก็คือ6เนาะกับชุดเด่นของแอดเน้นให้ก็มี52 53 62 61 63 69เนาะค่ะชุด3ตัวก็มี661 662 663ชุดเด่นเนาะค่ะเนาะเน้นเม็ดเดียวคือ6เด้อค่ะ กา ฝากทุกท่านค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ซองด้วยเด้อค่ะอ้อค่ะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะขั้นผู้ใดสิจับเล่นทั้ง12ตัวที่แอดให้นี่ตัวละ10 บาทคิดคำนวณแล้วถ้าซื้อใน เว็บเลยก็อาจจะมีกำไรอยู่เนาะค่ะเนาะกะ เพราะว่า แอดก็เคยซื้ออยู่กับกำไรหลายบาทอยู่เนาะค่ะตัวละ10 บาทเนาะท่านเราจะจับเด่นทั้งหมดนี่เนาะค่ะเนาะทั้ง12ชุดที่แอดจับให้เนาะค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะวันนี้ขอขอบคุณค่ะ